สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ แนวทางของเราเนาะ แนวทางฮานอยค่ะ แนวทางฮานอย เดี๋ยวแอดรีบทำแนวทางนะคะ ทำคลิปให้ ยังไม่ได้ทำสักคลิปเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคน กะว่าโอ้ยเดี๋ยวงีบสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยลุกขึ้นมาทำคลิปไว้นะคะ ยาวเลยค่ะ ทุกคนหลับยาวเลยนะคะ นี่เพิ่งสะดุ้งตื่น โอ้ย เอามาดูกันนะคะฮานอยนะคะ เดี๋ยวแอดตายบัวบาทนี้ เอาฮานอยไปก่อนเด้อฮานอยแอดนะคะ เดี๋ยวฮานอยหลานแอดลงพร้อมไม่นี่เลยไหมฮานอยหลานนะคะแอดยังไม่ได้เขียนเลย เอาฮานอยแอดไปก่อนนะคะทุกคน เอาฮานอยแอดไปก่อน ของหลานมาแล้วนะคะ เดี๋ยวลงให้เลยนะคะ ลงให้ต่อจากคลิปนี้แล้วค่ะทุกคนนะคะ โอ้ยง่วงนอน เดี๋ยวนะคะแอดมองไม่เห็นตัวเลขทุกคน <laughs> ตาบวม เอานี่นะคะ ทุกคนเมื่อวานนี้12ก็ไม่มานะคะ หรือมันจะมาวันนี้หรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะมันอาจจะมาวันนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นแนวทางฮานอยนะคะ แนวทางฮานอยสูตรของแอดนะคะ ทุกคนมันมีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานเด้อของแอดนะคะ ทุกคนสูตรแอดแล้วก็สูตรหลาน โอ้เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นกับ41เนาะมันลบมันคือลบอันนี้ใช่ค่ะลบ12นะคะลบ12ไปเป็น14นะคะ FC ว่าโอ้ยเจ็บช้ำกระดองใจว่าสันหลานก็มี47นะคะ มี47มี40นะคะ โอ้เห็ดบาปอีสวยค่ะ70นะคะ เมื่อวานนางมี70ใช่ไหม740นะ470ป้าดหวยออกนะคะ41นะคะ41นี่เนาะทุกคนนะคะ ตามนี้เลยนะคะแอดก็เจาะเข้านะคะ18นี่ปกติเนาะ18นี่ปกติ29นี่เข้าเน้นๆนะคะหน่อยหน่อยกิจเนาะเข้าตามนี้นะคะ เดี๋ยวธงธูปก็รีบไปจุดให้นะคะ โอ้ยแอดหัวกระตื่นนี่แหละค่ะทุกคนแอดถึงต้องทำแนวทางไว้นะคะ พอถึงเวลาก็จะรีบปล่อยให้ FC นะคะ ถ้าแอดให้ทำคลิปไปด้วยแล้วมาไอ้นี่ไปด้วยแอดเป็นคนช้านะคะ เป็นคนที่ทำช้านะคะ แล้วทำคลิปไม่ทัน <laughs> เผลอหลับงงเลยเฮ้ยเช้าแล้วเหรอ เห็นแต่ FC คอมเมนต์นะคะโอ้ยเดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์ด้วยมีอะไรตอบมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปตอบคอมเมนต์นะคะ ทุกคน โอ้ยขออภัยเด้อมือเนี่ยมึนมึนงง มัวกะว่าแบบว่ารอลุ้นดาวปกนะคะ รอลุ้นดาวปกเมื่อคืนกะว่าโอ้ยเดี๋ยวดาวปกยังไงเราก็ต้องตื่นมาดูอยู่แล้วนะคะเฮ้ยหลับยาวเลย <laughs> หลับยาวเลยค่ะ ขออภัยทุกคน เอานี่ค่ะ มาดูนะคะ แนวทางฮานอยของเราของวันที่นะคะ ของวันที่ 13 นะคะ วันที่ 13 เนาะทุกคนนะคะ <sighs> เอานี่นะคะทุกคนนะคะ วันที่ 13 นะคะ วันที่ 13 เนาะทุกคน 13 สิงหาคมนะคะ 2568 ระวังเลขวันแม่ไว้หน่อยเด้อนะคะ ระวังเลขวันแม่ให้หน่อยนะคะ แต่เขาคงไม่ปล่อยหรอกค่ะ เขาคงไม่ปล่อยหรอกนะคะ เร็วๆนี้ แต่ว่าเผลอทีไรนั่นแหละค่ะ จะมานะคะ ก็ไม่แน่นะคะ วันนี้ทุกคนอาจจะไม่ตาม มันอาจจะมานะคะ เมื่อวานนี้ก็เป็นไปตามคาดเนาะ ไม่ปล่อยนะคะ โอ้ย ปล่อยเดี๋ยวมือก็เจ๊งทนตัวเฮ้ย แอดก็ลืมอยู่ทั่วไปเนาะ แฟนแอดบอก โอ้ย แฟนแอดบอกว่าอะไร ไปซื้อเฮ็ดหยัง 12 ว่าซั่น เอ้า ก็วันแม่อะ แอดก็ว่าเนาะ โอ้ย ผู้ใดเขาสิมาปล่อย มันว่าเนาะ เอ้า แอดก็ว่าวันแม่เด้ เลยซื้อเนาะ อันบ่ซื้อจั่งใดคือวันแม่เนาะ มันก็บอกว่า เขาก็จะปล่อย บ่เขาปล่อยเขาก็เจ๊งพอดีว่าซั่น เออ แม่นความมันเฮ้ยว่ะ อ้าว มันก็แม่นจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน เผลอบ่ได้นะคะ เผลอๆ ใกล้ๆ นี่แหละค่ะ อาจจะมานะคะ แต่ไม่รู้วันไหนเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ สู้กันต่อไปนะคะ มาดูนะคะ 567 นะคะ 567 ทุกคนนะคะ 57 58 59 56 นะคะ 67 68 69 นะคะ 77 นะคะ จับได้เบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะ จับได้เบิ้ลค่ะทุกคน 77 78 นะคะ 77 78 เนาะ 79 นะคะ 77 78 79 นะคะ ทุกคนนะ เอาตามนี้เลยนะคะ อ้าว ข่อยง่วง เม็ดเดียวนะคะ แอดให้ไปที่ 16 นะคะ 16 เนาะ เม็ดเดียวนะคะ กัน 06 15 นะคะ 18 08 นะคะ 570 นะคะ 6981 นะคะ 570 6981 นะคะ ทุกคนเนาะ โอ้ย มึนตา 567 569 นะคะ 587 589 นะคะ 767 769 นะคะ 787 789 นะคะ อันนี้ก็แนวทางของแอดนะคะ แคปเลย อันนี้เป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นเลขธูปนะคะ เลขธูป เอ๊ะ รู้สึกไปจุดธูปก่อนบ่เหรอ ธูปก็ยังไม่ได้จุดเลยนะคะ ไปจุดธูปก่อนจะมาเฮ็ดคลิปต่อบ่คะ หรือจั่งใด เดี๋ยวจะสายไปกว่านี้เนาะทุกคนเนาะ เอานี่แหละค่ะทุกคน นอยกิจนะคะ 61 นอยพิเศษ 32 นอยปกติ 75 นอย VIP 75 นอยกาชาด 03 นอยสามัคคี 56 นอยพัฒนานะคะ 85 นะคะ หลักร้อยนะคะ 2 3 4 นะคะ กันเบิ้ลกันหามนะคะ ยังไม่ได้ทำสักคลิปเลยนะคะ สักคลิปสักแนวทางเลยทุกคน เดี๋ยวรีบทำแนวทางให้ FC นะคะ รีบทำแนวทางให้ FC เนาะ โอ้ย แอดก็ง่วงนอนค่ะ หมานๆ กันเด้อค่ะทุกคน เอาไปโชคดีกันค่ะทุกคน นี่เนาะ แนวทางหลานนะคะ เดี๋ยวแอดรีบเขียนให้นะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน แนวทางหลานก็มาแล้วเนาะ อ้าว สำหรับคลิปนี้นะคะ เอาแคปเอาเราบอกค่ะ แคปเอาเด้อจ้ะ โอ้ย ยาก็ยังไม่ได้กิน โอ้ย แอดก็ว่านาฬิกาปลุกทำไมตื่นไม่ปลุกเฮ้ย ปลุกไม่ตื่น เดี๋ยวรีบอัดคลิปให้ค่ะ อัดคลิปให้ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมานนะคะ ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวแนวทางหลานแอดลงให้นะคะ เดี๋ยวทำคลิปให้เลยนะคะ ทำคลิปให้ มาแล้วนะคะ มาแล้วแนวทางหลาน ขออภัยเด้อจ้ะ ขออภัยเด้อ <laughs> ว่าก็ตื่น โอ้ย เตรียมรับแนวทางฉ่ำๆ เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า เอานี่เนาะ